Okay, let's go.
จำได้ รุ่นนี้เลย
พร้อมไหมครับ
ค่ะ
โอเคครับ อ่ะพี่การจ๋าเจอแต่ละครั้งก็คือเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน
เหรอ
ตลอดไป
กินอยู่หลับนอนไง
<laughs> ฮะ
กินอยู่หลับนอนนะอย่างที่พี่บอกเมื่อกี้ว่าพี่ คือคือไม่รู้นะพี่ก็ไม่ได้ว่าตัวเองดีเดย์กว่าชาวบ้านก็อะไรแต่ว่าพี่พยายามที่จะทำให้ ชีวิตมันโอเคเช่นเรื่องการกินเรื่องการนอน การออกกำลังกายซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญมากพี่อยากจะบอกว่าจากที่พี่คุยกับคนทั่วไปแม้กระทั่งคนใกล้ตัวพี่บางคน ยังไม่ทำ
อืม
แล้วสิ่งที่มันได้ก็คืออะไร พี่ว่าเรื่องนี้สำคัญมากการกินอยู่การนอนนะคะการออกกำลังกายบางคนใช้คำพูดว่าโอ๊ยไม่เป็นไรหรอก ทำไมไม่ตรวจร่างกายโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวหนู หนูก็อยู่ไปเงี้ยเดี๋ยวก็ตายแล้วคนมักจะคิดอย่างนี้ ถ้าตายถ้าตุยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันไม่ตุยแล้วมันพังงาบพังงาบแล้วมันเจ็บเพราะคนอื่นเลี้ยงตรงเนี้ยพี่กลัวตรงเนี้ยที่สุดอ่าเพราะฉะนั้นสำคัญในเมื่อเราสามารถดูแลตัวเองได้ทำไมเราไม่ดู
เออ อ่ะ
ถูกถูกไหมคะนะคะนั่นแหละ
อืม
อืม
เคล็ดลับดีๆต้องทำยังไงบ้างถึงจะแบบสุขภาพแข็งแรง
เออ พี่พยายามพี่ไม่ไม่รับงานเยอะ
อ่า
ไม่ทำงานเยอะ
ใช่
พี่ไม่รับงานเยอะเจ็ดวัน
ปีหนึ่งปีอ่ะ
เจ็ดวันต้องมีเวลาให้พี่ออกกำลัง
อืม
ค่ะ
นะคะต้องมีเวลาให้พี่อยู่กับครอบครัวถูกไปตีกอล์ฟเลย
ไดกอล์ฟ
เออ
นะคะพี่เจอแดดก็ก็ไม่ดำเนี่ยก็ไม่เห็น
เออ
เออ
เนี่ยเพราะพี่เล่นมายี่สิบปีแล้วอันนี้เนี่ย
เออ
ต้องมีเวลา balance ชีวิตให้ได้นะคะ พี่สังเกตว่าถ้าพี่รับงานติดติดกันอย่างเมื่อไม่กี่วันนี้เราปิดละครแล้วถ่ายเที่ยงคืนเที่ยงคืนแล้วตีห้าต้องตื่น พี่รู้สึกว่าพี่ได้นอนแค่ห้าชั่วโมงพี่จะรู้สึกว่าพี่ไม่สดชื่น
เบลอๆไหมคะ
อืม
ไม่ไม่เบลอนะแต่ไม่สดชื่นแล้วผิวมันก็ไม่ดี
อืม
คนเราต้องนอนถ้าอยากผิวดีต้องนอนเยอะๆต้องดื่มน้ำเยอะๆต้องออกกำลังกายพอดี พี่จะไม่สุดโต่งในเรื่องการออกกำลังกายโอ้โห
อืม
วิ่งหรือว่ายกดัมเบลแต่ หน้าเหี่ยวตัวแบบหน้าฟีบเนี่ยพี่ก็ไม่เอาขนาดนั้นคือทุกอย่างต้องเดินสายกลางแล้วก็ balance ชีวิตได้ ไม่มีงานทำก็ไม่ได้ ก็ต้องมีงานทำเพราะงั้นเจ็ดวันเนี่ยเราก็แบ่งเราจะทำงานพี่ก็มีออฟฟิศของพี่ที่พี่จะต้องไปดูแลลูกน้องอ่ะแล้วก็เข้าไปสักสามสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงเอาวันนี้ไม่เข้า
อืม
แต่ว่าไม่ใช่ว่าเลิกดึกดื่นต้องมีเวลาให้พี่นอน
อืม
แล้วพี่เป็นคนนอนหลับ
ต้องกี่ชั่วโมง
จริงๆนะพี่มีนาฬิกาเนี่ยนะเขาจะชอบให้พี่นอนประมาณเจ็ดชั่วโมงขึ้นแล้วก็ต้อง deep นะ เรมเท่าไหร่พี่ต้องดูขนาดนั้นเลยแต่ก็ได้จากรายการตั๊กทอล์กนี่แหละ
อืม
นะคะเพราะงั้นเราก็เลยจะมาต้องมาตรวจว่าเรานอนประมาณไหนอะไรยังไง แล้วพี่ก็หลับ ดี มันมีเคล็ดลับ จริงๆเมื่อกี้คุณพุดดี้บอกว่าการนอนที่ดีเนี่ยที่เราจะได้ในเห็นได้เห็นในงานเนี่ยมันจะมีเรื่องของการ แสงไฟยังไงอุณหภูมิห้องยังไง
ใช่ไหม
ถูกต้องเลย พี่มีครอบครัว
ค่ะ
สามีพี่เขายังไม่นอนแล้วพี่นอนทำไงพี่ก็นอนไม่ได้เพราะเราหลับตามันจะมีแสงถูกไหมคะ ใส่ไอ้นี่เลย
ที่ปิดตาเลย
ปิดตาเลยอู้หลับดี ปิดตาเลยไม่ให้ไม่ให้มีแสงบางทีได้ยินยังไม่เท่ากับแสงที่เข้าตาแล้วพี่มีเคล็ดลับไม่รู้ใครจะไปทำก็ได้นะพี่เป็นโรคชอบกดตรงเนี้ย
อืม
พี่ก็ได้จากรายการตั๊กทอล์ก
มันคลายเหรอคะ
ไม่รู้เพราะพี่ก็เอาเอามือเข้าไปซุกอยู่นะแล้วพี่ก็บีบตรงนี้ปรากฏว่ารู้ที่อย่างนั้นคือการทำสมาธิ
อ่า
พี่ก็กดเนี่ยแป๊บเดียวพี่หลับเลยเนี่ยกดกดลงไปเนี่ย
อ๋อ
พอจะนอนลืมลืมก็อ่ะกด แล้วมันหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้นะลองลองดูนอนพี่นอนหงายนะพี่ไม่นอนตะแคงพี่ก็กดกดแล้วพี่ก็หลับลองดู
อืม
ลองดูได้
แสดงว่ากิจวัตรประจำวันทุก ทุกขั้นตอนของพี่ตั๊กจะมีการระบุ
วางแผน
วางแผนทุกอย่างเลย
วางแผนหมดช่วงนี้รับละครช่วงนี้ไม่รับละครไม่ไม่ไม่อยากนอนดึกไม่อยาก เสียเวลาการเล่นกีฬาของพี่พี่ชอบเล่นกอล์ฟพี่ชอบเข้ายิมพี่ชอบเดินพี่เดินทุกวันนะนะเย็นๆกลับมาพี่จะเดินเดินเดินทุกวันให้ได้สี่สิบห้านาทีแล้วก็เวทนิดหน่อยเนี่ย
อืม
balance ชีวิตตรงนี้ให้ได้กินอาหารที่มีประโยชน์ก็ได้จากจากรายการที่ทำนี่แหละ
เออ
โอ้ได้ผลมากเลย
ฮะกลายเป็นว่าไม่ว่าจะยุคสมัยไหนคนก็ยังเรียกว่าพี่อยู่อะไรอย่างเงี้ยตัดภาพไปที่เพื่อนๆในรุ่นเดียวกัน
เคยมีเออ
เออเขาก็เป็นป้าเป็นยาย
อะไรอย่างงี้
นานๆจะเด้งขึ้นมาคนมาเรียกป้า
<laughs> เออ
นานๆก็ก็ยังโชคดีแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยพี่กลัวไม่เดินมากกว่า
เคยมีแบบ
อืมอืมอืม
พี่กลัวว่าจะต้องมาเป็นภาระของคนอื่น
ค่ะ
ของลูก
นะเพราะว่าคนรอบตัวพี่ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่หรืออะไรก็ทั้งฟอกไตเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นหัวใจเพราะพี่จะกลัวมาก
ๆอืม
งั้น ก็เลยต้องดูแลตัวเองมากกว่ากว่าคนอื่น คนอื่นจะไม่ดูพี่ไม่รู้แต่พี่ต้องดูและพี่พี่คิดว่าหลายคนทำไม่ได้
อืม
คนใกล้ตัวพี่หลายคนทำไม่ได้บอกให้นอนไม่นอนบอกให้กินอย่างนี้มันไม่อร่อย ของดีจะไม่อร่อย
อืม
พี่กินของไม่อร่อย แต่ถ้าอยากกินอร่อยพี่กินไม่เยอะ พี่ก็กินขนมเค้กพี่อยู่กินกาแฟใส่นมได้แต่พี่ก็จะกินนิดเดียว
ก็จะมี
กิน
อืม
limit
ได้นะแต่กินอย่าไปเยอะ
แสดงว่าทุกอย่างก็จะมี limit ของมันว่าแบบ
มี limit ของมันประสาทมันจะสั่งด้วยความเคยชินกินของทอดเอาชิ้นเดียว
เท่านี้เท่านี้เท่านั้น อืม
แค่นั้นจบ
อืม
ไม่อนุญาตแค่
จะขออนุญาตถามถ้าสมมติว่ามีคนมาเรียกป้าเราโกรธไหมเราแบบเคือง
เรียกป้าเหรอ
ใช่
ไม่โกรธโอ้โหเราต้องยอมรับความจริง
เออ
มีมีบางคนก็เรียกแม่
เออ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 
อะไรเงี้ย ในในกองถ่ายบางทีก็แม่แม่อะไรเงี้ยเสื้อผ้าอะไรเงี้ย
แม่ยังได้อยู่เนาะ แม่ยังได้
ได้ได้เรียกได้ไม่ได้โกรธอะไรแหมโกรธก็ดูน่าเกลียด
<laughs> เออหลายคนแบบว่าต้องเรียกพี่ตั๊กพี่ตั๊กอะไรอย่างนี้ตลอด
เขาพี่ว่าเขาชินมั้ง
ค่ะ
เขาชินกับการเรียกพี่ตั๊กไม่ได้ว่าเขาก็รู้ว่าแก่แล้วอ่ะแต่เขาก็เขาก็เขาก็คงชินกับพี่ตั๊กอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
แต่ด้าเราก็ยังพี่อยู่
เหรอ
เออ
<laughs>
นะค่ะ
เออ เอาขออนุญาตถามถึงเรื่องความรักเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
ความรักเฮ้ยยังถามเรื่องนี้เหรอ
ใช่ เออต้องถามอัปเดตตลอด
ความรักกับครอบครัวเหรอ
ครอบครัวด้วยฮะกับคุณสามีด้วยว่าเห็นความหวานแบบ
ว้าย
ไปได้
ไม่ไม่
ทำอยู่
ตี
ได้หวานอะไรออกไปตีเพราะไม่มีเพื่อนไง
<laughs>
พี่มีเพื่อนสนิทคุณอุ๋มอภาสิริเล่นกอล์ฟด้วยกันตลอดแต่ถ้าไม่มีคุณอุ๋มกับคนในกลุ่มของพี่เนี่ยนะพี่ก็จะไปเล่นกับสามีพี่ตลอดเพราะพี่ไม่ค่อยยุ่งกับใคร
อืม อ่าฮะ อืม
พี่จะไม่คบไม่คบเพื่อนเยอะเออพอถึงวัยนี้เราก็จะต้องเลือกคบคน
อืม
นะคะคนไหนที่มัน toxic หรือคนไหนที่พาไปเสียตังค์
เออ
พาไปจับจ่ายใช้สอย <laughs> พี่ก็จะจะแยกๆไปไม่ได้รังเกียจเขาแต่เราไม่ได้เจอกันบ่อย
เออ
นะคะก็ก็อยู่อย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องความรักไม่ต้องพูดแล้ว
อืม
พี่ก็มี คติของพี่ซึ่งพี่ก็บอกสามีพี่ห้ามทิ้ง งงสิ ห้ามทิ้งพี่ เพราะว่าไปไหนต้องเกาะเกี่ยวกันไปกระโดดเกาะหลังกันไปห้ามทิ้งพี่เพราะทิ้งพี่แล้วพี่ ไม่ไม่แต่งงานใหม่
อ่า
ห้ามทิ้ง
<laughs> เขาเขาว่ายังไง
ทิ้งไม่ได้
อันนี้คือ
บ้างคะ
แต่ละฮะ
เขายืนยันมาว่ายังไงบ้าง
เขาเขาเงียบ
เออ
รุ่นนี้เราจะไม่พูดเรื่องความรักแล้วเราเพราะเราอยู่กันเป็นเพื่อนนะคะเราก็อยู่กันไปมันก็มีเรื่องหลายเรื่องที่เราก็ไม่ชอบในตัวเขาเราก็ต้องทนเพราะว่ามันถึงเวลาที่เราจะไม่พูดเรื่องอื่นแล้วเราก็จะอยู่กันไปอย่างนี้เป็นเพื่อนกันหนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยซึ่งกันและกันมีความสุขกว่าแต่พี่เป็นคนตรงพี่นิสัยไม่ค่อยเหมือนผู้หญิง
อืม อืม
พี่จะเหมือนผู้ชายไม่ happy พี่ชี้หน้าเลยบางวันนะพูดไม่รู้เรื่องพี่จะเตะเลย พี่พูดอย่างเงี้ยจะเตะ
เขาก็ยอม
เขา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 เงียบ
แสดงว่าเขาก็เป็นคนที่กลัวพี่ตั๊กอยู่เหมือนกัน
พี่โกรธพี่ก็เดี๋ยวเตะเลยฮะ
แสดงว่าเขาก็เป็นคนที่กลัวพี่ตั๊กอยู่เหมือนกัน
ไม่อะไรเขาเรียกว่าเกรงใจ
โอเค
อืม
เกรงใจเขา
เกรงใจ
อะไรที่
ไม่ดีไม่ดีเราก็ดุกันแล้วเหมือนเพื่อนไงพอพูดไม่ถูกหูได้เตะเลย แต่ไม่พูดดังเตะ
แสดงว่าคำว่าเพื่อนคือมันสามารถมัดใจเราได้อยู่
มันเป็นเพื่อนแต่เขาจะบิดเบี้ยวอะไรบ้างไงเราก็ทำเป็นไม่ได้ แต่รุ่นนี้ไม่เบี้ยวแล้วเบี้ยวไม่ไหวแล้ว
อันเดียวก็ไม่แต่งใหม่แล้วเนาะ
นะค่ะ ค่ะ
แต่ก็มีความสุขดี
ดีดีค่ะดี เป็นเพื่อนกัน
ไปพากันเห็นพากันไปไดกอล์ฟตลอดเวลานี่คือการออกกำลังกายที่
อืมแล้วเล่นเล่นกอล์ฟกันตลอดอย่างเราก็มีนักธุรกิจบ้างเพื่อนคุณหนุ่ยนะคะไปเล่นเพื่อนเล่นกอล์ฟที่นอกจากคุณอุ๋มและกวนในกลุ่มที่
อ่า
ไม่มีผู้หญิงเล่นเลย
เออ
ที่เล่นกอล์ฟกับผู้ชายตลอด หนึ่งนั้นสามีพี่บางทีเราคุยเรื่องงานเราไปอะไรเพราะพี่เป็นคนนิสัยเหมือนผู้ชาย
อืม
พี่จะไม่อ๋ออ๋อร้อนอะไรพี่ไม่มีพี่ก็เล่นของพี่ไปพี่ก็ทา ครีมของพี่ไป
เออแต่คนอยากรู้เคล็ดลับมีวิธีมัดใจสามีเป็นคาถาอะไรอย่างเงี้ย
เออยัง
<laughs> คาถามัดใจคุณสามี
ไม่มีคาถาอะไร
เออ
ไม่มี มีแต่ว่าหน้าที่เราเราก็ทำไป
เออ
อย่าไปจุกจิกวุ่นวายทำกับข้าวเป็นเมียก็ต้องทำกับข้าว
อืม
นะเป็นเมียก็ต้องทำความสะอาดบ้านให้เรียบร้อยถ้าเราไม่ทำเองเราก็ต้องสั่งมีแม่บ้านเราก็ต้องใช้แม่บ้านให้เป็น
อันว่าสั่งสามี
บ้านห้ามรกนะคะ
นึกว่าสั่งสามี สั่งแม่บ้าน
บ้านห้ามรกนะคะแต่ว่าก็เป็นตัวของตัวเองพี่ก็ไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรแล้วเวลาไม่ถูกใจอะไรกันก็พูดไม่ใช่ด่าพี่ไม่ไม่ไม่
อืม อืม
นะคะมีอะไรก็พูดกันตรงๆเขาจะไปไหนก็ปล่อยเขาบ้างนานๆก็ดึงทีเออไปบ่อยแล้วนะอะไร นั่นแหละมันก็อยู่กันได้แต่พี่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพี่ให้เครดิตสามี
<laughs>
พี่ว่าเขาต้องเป็นคนดีด้วย
อืม
คนที่อยู่กันสองคนเราดีคนเดียวไม่ได้อีกคนต้องดีด้วยถ้าเราเราโอเคไอ้อีกคนนึงอยากจะ ไปหรืออยากจะไปมีนอกมีในเขาก็ไปเราดียังไงเขาก็ไปถูกไหมฮะพี่พูดถูกไหมเพราะงั้นสองคนมันต้อง
อืม
ดีทั้งคู่อยู่ด้วยกันทั้งคู่ดีเลวต้องศีลเสมอกันต้องอยู่กันได้
อืม
นั่นแหละ
แสดงว่าเรื่องแบบว่าเรื่องไปมีใครเราไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยเพราะเรามั่นใจ
ไม่ได้ยินไง
เออ
ไม่เห็นไง
เออ
ถ้าเห็นก็นิดนึงอะไร <laughs> นะนะ
โดน โอเค
ค่ะอย่างอย่างที่ทำพอดแคสต์รายการออนไลน์นะคะการเปลี่ยนผ่านจากพิธีกรหน้าจอเป็นพิธีกรออนไลน์เป็นความสนุกเป็นอะไรยังไงบ้างคะ
โอ้อันนี้อันนี้ดีค่ะคือ อย่างที่พี่บอกนะพี่โชคดี ได้ทำกับคนรุ่นนั้นแล้วก็มาได้ทำกับคนรุ่นนี้มันเปลี่ยนมากมันสมัยใหม่มากแล้วมันก็ไม่ได้เรื่องเยอะ ถูกไหมคะอย่างเวลาการทำงานเนี่ยมันไม่ได้มีโอ้โหสตูใหญ่โตคนเยอะแยะกองถ่ายเยอะแยะมากมาทำงานกันอย่างเร็วแล้วกระชับและแบบสมัยใหม่แล้วทุกอย่างมันปรับอะไรต่างๆได้ พี่ว่ามันทำงานสนุกกว่าสมัยก่อนสมัยก่อนมันยืดเยื้อยาวนานอย่างนี้ปั๊บปั๊บเสร็จเรียบร้อยจุ๊บจับมีช่วยตรงนั้นช่วยตรงนี้อ่ะพูดไม่เข้าใจอ่ะตรงนี้บอกกัน พี่ว่ามันทำงานสบายกว่าเยอะเลย เดี๋ยวนี้พี่ชอบนะแล้วมันก็เห็นเห็นเห็นเลยแล้วคนดูก็ ก็ สบายด้วย ดูไม่ต้องมานั่งจ้องอ้าวเกิดจะลุกไปทำธุระอะไรเขาก็ เขาก็หยุดไว้แล้วเดี๋ยวก็มาดูต่อคนดูก็สบายคนทำก็สบาย พี่พี่ว่าสมัยใหม่สนุกดี
มีจุดไหนที่รู้สึกว่าต้องปรับตัว เยอะไหมคะ
เออ มันต้องคุยสบายขึ้นสมัยก่อนเนี่ยเราจะต้องระวังมากอย่างพี่ทำทีวีเนี่ยนะ ถ้าพี่ นั่งไม่เรียบร้อยหรืออะไรเงี้ยนะหรือนั่งไขว่ห้างหรือทำอะไรที่ไม่เรียบร้อย ไม่ได้
อืม
ไม่ได้เลยแล้วบางทีมันก็มีเซ็นเซอร์มีกบวบวอะไรนะแต่อันนี้เราต้องดูความเหมาะสมของตัวเองแต่พี่ไม่ใช่คนทำรายการประเภท ใช้คำพูดอะไรเพราะเรา เราเป็นรุ่นรุ่นพี่แล้วอ่ะเราเป็นรุ่นพี่เราไม่ใช่เด็กๆแต่ไม่ใช่เด็กไม่ใช่เด็กๆเด็กๆก็ทำอาจจะโอเคนะก็สมัยใหม่ก็ก็ก็เรื่องเขาแต่เราก็คนละสไตล์ นะคะเพราะงั้นการทำงานตรงนี้เนี่ยปรับให้รู้สึกว่ามันสบายขึ้น เหรออ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอเออซึ่งสมัยก่อนอ๋อเหรอคะ อ๋อใช่ค่ะเป็นอย่างนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยมันปรับให้มันสบายขึ้นเท่านั้น
แสดงว่าเราเป็นผู้กำกับตัวเองไปเลย
เออ ใช่นะคะอาจจะโอเวอร์ขึ้นมานิดนึงเลยแต่มันออกมาแล้วมันก็พอดีคนดูก็ชอบ นะ
มีมี เทปไหนที่เราอยากจะทำในอนาคตไหมครับแบบว่าอยากจะมีแขกรับเชิญคนนี้หรืออะไรแบบเนี้ย
เปลี่ยนแปลงใหม่ อะไรแนวใหม่ๆเออแนวแนว
โอ้จริงๆพี่ก็อยากสัมภาษณ์พวกจริงๆหมอก็ได้ความรู้เยอะนะอย่างที่บอกแล้วหลังจากนั้นอาจจะเป็นพวก อยากรู้เรื่องธุรกิจบ้าง
อ่า
โอ้ทำไมนี่เนี่ยทำไมคนนี้เขาประสบความสำเร็จเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยอยากรู้เยอะคนเรามันเรื่องปกติมันรู้แค่นี้มันก็อยากรู้เรื่องโน้นเรื่องนี้เพิ่มขึ้นมา
เขาด้วยเออ กลายเป็นว่าตอนนี้พี่ตั๊กคือตามสังคมทุกยุคทุกเจนไปหมดเลย
พี่เรียกตัวเองว่าร่วมสมัย
อ่า
พี่ลืมอ่ะพี่ลืมตัวเองนะว่าพี่อายุเท่าไหร่เพราะทำไมเราอายุขนาดนี้เราต้อง เป็นป้าอยู่บ้านเหรอ ไม่นะ เราต้อง อ้วนขึ้นเราต้องเปลี่ยนกระกระกระโปรงให้มันใหญ่ขึ้นเหรอ พี่จะมีเสื้อแล้วพี่ก็จะล็อกตัวเองไว้พี่จะต้องตามอย่างนี้อย่างนี้อ้วนขึ้นพี่จะลดลงมาตามกางเกงไม่ใช่กางเกงตามเอวพี่ ใช่ไหมไม่งั้นมันจะตามไปเรื่อยๆเพราะงั้นเนี่ยพี่ถือว่าตัวเองร่วมสมัยพี่ต้องดูแลตัวเองเพื่อที่จะให้ทำงานให้กับ คนสมัยนี้ได้
อืม โอเค
โอเคค่ะ
นะ ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตกันนะฮะ
ขอบคุณค่ะ ไงจ๊ะ
ข้างหน้านิดนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ